สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนในเรื่องของการแปลผลเลือดฝากครรภ์นะคะ ก็วันนี้มาเป็นคลิปนะคะ เพราะว่าจะได้ให้เห็นด้วยว่าตัวผลเลือดแต่ละตัวเนี่ยมีการแสดงเรียกว่าปกติในสมุดฝากครรภ์เนี่ยคุณหมอจะเขียนแบบไหนนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือตัว ฮีมาโตคริตนะคะกับฮีโมโกลบินนะคะคำว่าฮีมาโตคริตก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็น HCT นะคะ แล้วก็ฮีโมโกลบินเนี่ยจะเป็นตัว HB เนาะ ซึ่ง2ตัวนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าตัวฮีมาโตคริตเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกถึงความเข้มข้นเลือด จริงๆคือทั้ง2ตัวเป็นตัวที่บอกความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดง ซึ่งมีความสำคัญเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณแม่นะคะ มีภาวะโลหิตจาง แน่นอนว่าถ้าเรามีภาวะโลหิตจางเนี่ย มันจะส่งผลในแง่ของการนำพาสารอาหารนะคะ จากแม่ไปสู่ลูก นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ความเข้มข้นเลือด ก็จำเป็นจะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมด้วย แต่ทีนี้นะคะ ความเข้มข้นเลือดในช่วงตั้งครรภ์เนี่ย ก็จะไม่ใช่ความเข้มข้นเหมือนตอนที่เรา ยังไม่ท้องนะคะ เพราะว่าช่วงท้องเนี่ย อย่างที่หมอเคยพูดไป หมายถึงเคยให้ความรู้ไปก็แล้วกันเนาะว่าในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ย แน่นอนว่ามีการสร้างของเม็ดเลือดแดงเพิ่ม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ร่างกายของเราจะมีการ เรียกว่าเพิ่มปริมาณน้ำในน้ำเลือดเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ค่าปกติของความเข้มข้นเลือดในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ย เราก็จะมีค่าที่น้อยกว่า ตอนที่เราไม่ท้องนั่นเอง ก็คือโดยธรรมดาแล้วค่ะ ถ้าในคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์เนี่ย ความเข้มข้นเลือดนะคะ ตัวนี้ ความเข้มข้นเลือดนะคะ ที่เป็นฮีมาโตคริตเนี่ย ถ้าเป็นตอนที่ไม่ท้องนะคะ ค่าจะอยู่ที่มากกว่า 35% นะคะ แต่ว่าพอในช่วงตั้งครรภ์เนี่ย เราจะเอาที่ประมาณ 30-33% ก็คือทำไมถึงเป็น 30-33 ก็คือว่าในช่วงของไตรมาสแรก และช่วงใกล้ๆคลอดเนี่ย เราจะเอาค่าอยู่ที่ 33% แต่ถ้าเป็นช่วงของไตรมาส 2 ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายของเรามีการสร้างน้ำมากกว่าเม็ดเลือดนะคะ เลือดของเราเนี่ยจะเอาค่ามาตรฐานที่มากกว่า 30% เท่านั้นนะคะ แต่ว่านะคะ บางที่นะคะ เขาก็ใช้ฮีโมโกลบินนะคะ จะเห็นว่าค่าฮีโมโกลบินเนี่ยจะเป็นที่ 10-11 2 ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นค่าเดียวกันนะคะ มันได้มาจากการตรวจเลือดเหมือนกัน ก็คือว่าค่าฮีโมโกลบินเนี่ย 1 จะเท่ากับฮีมาโตคริต 3 เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ขึ้นกับว่าในแต่ละ ที่เราฝากครรภ์เนี่ยเขาใช้ตัวเลขเป็นฮีมาโตคริตหรือฮีโมโกลบินนะคะก็คือแล้วแต่เลยคือคุณหมอเขาบางที่เขานิยมใช้เลขบนบางที่เขานิยมใช้เลขล่างนะคะแต่อย่างส่วนตัวหมอเองหมอนิยมใช้เป็น 30-33% ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเจาะเลือดออกมาแล้วความเข้มข้นเลือดได้มากกว่า 30% ขึ้นไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีภาวะเลือดจางก็คือน้อยกว่า 30% เนี่ยก็เป็นภาวะที่เราจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งการดูแลเพิ่มเติมหมายถึงอะไรบ้างก็มีตั้งแต่อันแรกนะคะก็คือเราจำเป็นจะต้องเพิ่มนะคะเพิ่มปริมาณของยาบำรุงเลือดก็คือเพิ่มธาตุเหล็กนั่นเองนะคะเพราะว่าโดยมากแล้วปัญหาหลักๆของคนท้องเนี่ยก็คือธาตุเหล็กนะคะของเรา เราได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอก็เลยทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยเกินไปนะคะแล้วก็อันที่2นะคะถ้าเกิดว่าในคนที่มีเรื่องของทาลัสซีเมียร่วมด้วยเนี่ยจะต้องจำเป็นจะต้องได้รับโฟลิกนะคะในปริมาณที่ เพิ่มขึ้นนะคะก็คืออยู่ที่ 0.4 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นจริงๆก็คือการรับประทานโฟลิก 1 เม็ดหรือการทานยาบำรุงเลือดที่เราได้จากการฝากครรภ์เนี่ยบางยี่ห้อเขาก็จะมีผสมโฟลิกอยู่แล้วอันเนี้ยก็คือถือว่าเหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นคือการเพิ่มธาตุเหล็กหมายถึงยังไงหมายความว่าการกินยาบำรุงจากเดิมอาจจะทานวันละ1เม็ดคุณหมออาจจะเพิ่มให้เป็นวันละ2หรือ3ครั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นอันนี้ขึ้นกับดุลยพินิจของแพทย์นะคะก็เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือดจางคุณหมอมักจะเพิ่มเรื่องของยาบำรุงให้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะก็ส่วนใหญ่กินยาไปสักเดือน2เดือนเจาะเลือดติดตามถ้าเรากินยาได้สม่ำเสมอความเข้มข้นเลือดก็มักจะเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะบางท่านก็อาจจะกังวลว่าอ้าวแล้วถ้าเลือดจางมากๆ3ก็คือในกรณีที่มีภาวะเลือดจางมากๆจะประมาณไหนนะคะโดยส่วนตัวนะคะส่วนใหญ่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่แล้วกันเนาะถ้าเกิดสมมติว่าค่าความเข้มข้นเลือดนะคะน้อยกว่า 25% เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นภาวะเลือดจางระยะที่เรียกว่าวิกฤตละจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลแบบ เรียกว่าแบบเข้มข้นแล้วกันเนาะก็คือเรื่องของการให้เลือดเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นนะคะในบางรายแต่ยังไงตรงนี้ก็ให้ขึ้นกับดุลยพินิจของคุณหมอที่ดูแลแล้วกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการให้เลือดนะคะเราจะให้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะเราจะไม่ได้ให้เลือดแบบพร่ำเพรื่อนะคะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าการให้เลือดในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ้เลือดเรื่องของการ มีโอกาสได้รับเชื้อโรคนะคะที่มาจากเลือดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อ อะไรที่มาทางเลือดเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ปัญหาอื่นๆที่เกิดจากการให้เลือดมันก็มีเพราะฉะนั้นการให้เลือดเนี่ยจะเป็นทางเลือกสุดท้ายในกรณีที่ เรานะคะมีความเข้มข้นเลือดที่แบบน้อยมากๆ แล้วคุณหมอคาดว่าจะเป็นอันตรายนะคะต่อสุขภาพของคุณแม่นะคะ หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของน้องก็ได้ ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องให้เลือดนะคะ อันนี้ก็ขึ้นกับคุณหมออีกทีนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนนะคะ ถ้าแบบเลือดจางเนี่ยสักประมาณ 27% หมอบางท่านอาจจะจำเป็นจะต้องให้เลือดแล้วก็ได้ ถ้าเรามีเรียกว่าข้อบ่งชี้อื่นๆที่จำเป็นจะต้องให้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูนะคะ เป็นรายๆไปนะคะ ทีนี้นะคะ โดยปกติแล้วค่ะ ความเข้มข้นเลือดเราก็จะตรวจตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่มีการฝากครรภ์ แล้วก็ในช่วงของไตรมาส 2 ค่ะ ช่วงใกล้ๆคลอด ก็จะได้รับการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ ฝากครรภ์ครั้งแรกเนี่ย ไม่ได้มีภาวะโลหิตจาง แต่ว่าเนื่องจากการกินของเราในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์อาจจะได้รับสารอาหารที่ไม่เหมาะสม ถึงเราจะกินยาบำรุงอยู่ตลอด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไปมีภาวะโลหิตจางในช่วงของใกล้ๆคลอด ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณหมอตรวจพบว่ามีภาวะโลหิตจางในภายหลัง ก็จะใช้วิธีการดูแลรักษาเช่นเดียวกันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแรกผ่านไปแล้วนะคะ ตัวที่2นะคะก็คือในส่วนของหมู่เลือดนะคะ หมู่เลือดเนี่ยเราจะมีอยู่2แบบนะคะ ก็คือหมู่เลือดที่เป็น blood group blood group คืออะไร blood group ก็คือ ABO นะคะ ก็คือหมู่ A หมู่ B หมู่ O หรืออาจจะเป็น AB ก็ได้นะคะ ก็คือมี A มี B นะคะ มี AB แล้วก็เป็น O อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหมู่เลือดหลักนะคะ ซึ่งทุกคนบนโลกใบนี้ก็จะอยู่ในหมู่ใดหมู่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันมีความสำคัญยังไง คือเราเป็นการตรวจเพื่อรู้นะคะ เพื่อรู้ว่าหมู่เลือดของเราเนี่ย เป็นแบบไหน อันนี้คือมันเป็นประโยชน์ในแง่ของระยะยาว ก็คือว่าถ้าเรารู้ว่าตัวเราเองหมู่เลือดอะไร เวลาที่เรามีปัญหานะคะ จำเป็นจะต้องให้เลือด หรือจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาที่เกี่ยวกับเรื่องของการรับเลือดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถบอกตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าหมู่ที่สำคัญกว่านะคะ ที่เราต้องการจะดูในช่วงของการตั้งครรภ์ก็คือเรื่องของ RH Group นะคะ ก็คือหมู่เลือด RH นะคะ คนธรรมดาจะมีหมู่ RH เป็น positive ก็คือเป็นบวกนะคะ อันนี้คือเป็นคนปกตินะคะ แต่ว่าคนกลุ่มพิเศษก็คือกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มที่เป็น RH ลบนะคะ กลุ่มที่เป็น RH ลบเนี่ยจะมีความสำคัญค่อนข้างมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเกิดทัน <laughs> ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในรุ่นเดียวกันกับหมออาจจะเคยได้ยินเรื่องของ O negative ใช่ไหมคะ ก็คือว่าความสำคัญก็คือว่าคนที่หมู่เลือดเป็นหมู่ O เนี่ยจะไม่สามารถที่จะรับเลือดจากหมู่ใดๆได้เลย เพราะว่าเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นตัวแอนติบอดีอะค่ะ แอนติบอดีมันจะเป็นสารต้านที่ทำให้คนที่มีหมู่เลือด O เนี่ยจะไม่สามารถรับเลือดหมู่อื่นได้ ถ้าเกิดว่ารับเข้ามาเป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่นเดียวกันค่ะ ในคนที่มีหมู่เลือด RH เป็น negative เขาก็ไม่สามารถที่จะรับเลือดของคนที่เป็น RH positive ได้ แต่ว่านะคะ ความสำคัญก็คือว่าถ้าสมมุติว่านะคะ คนไหนก็ตามที่มีเรื่องของ RH neg ก็คือเป็น RH negative เนี่ย ก็คือเป็นลบเนี่ย ถ้าเกิดว่าตั้งครรภ์ ในกรณีที่คุณแม่นะคะ แม่เป็น RH ลบนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงเนาะ ก็คือในกรณีที่แม่นะคะ เป็น RH ลบนะคะ แต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนปกติ คือเป็น RH บวกเนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่า2คนนี้แต่งงานกัน ให้เดาว่าลูกจะเป็นหมู่ไหนคะ แน่นอนค่ะ RH บวกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นยีนเด่นนะคะ RH ลบเป็นยีนด้อย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อเป็น RH ลบพ่อเป็น RH บวก แม่เป็น RH ลบเนี่ย แน่นอนว่าลูกออกมาเนี่ย แม่ลูกจะเป็น RH บวกนะคะ อันนี้คือลูกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเลือดแม่กับเลือดลูกค่ะ เขาจะไม่เข้ากัน ก็คือเป็นคนละหมู่เลือดนะคะ ถึงแม้ว่ากรุ๊ปใหญ่คือ ABO เนี่ยอาจจะเป็นหมู่เดียวกัน แต่ว่าหมู่ RH เนี่ยเป็นคนละหมู่ ถ้าแม่เป็น RH ลบ ลูกเป็น RH บวกเนี่ย ในกรณีที่เป็นการตั้งครรภ์ครั้งแรก คือคุณแม่ไม่เคยท้องมาก่อนเลย ไม่เคยแท้งมาก่อนเลยนะคะ ตลอดชีวิตของเรา แล้วเรามาสัมผัสกับเลือด RH บวกครั้งแรก ตอนตั้งครรภ์ก็คือเลือดของลูก คือโดยปกติแล้วในช่วงของการตั้งครรภ์เลือดแม่กับเลือดลูกจะมีการเรียกว่าแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะคะ เป็นเรียกว่าส่วนใหญ่คือถึงแม้ว่าเราจะมีรกนะคะ เป็นตัวกลางในการกรองนะคะ ไม่ให้สิ่งที่ไม่ควรผ่านเข้าออกเนี่ย ระหว่างแม่ลูกเนี่ยผ่านได้ แต่ว่าในความเป็นจริงก็คือมันก็จะยังมีเลือดบางส่วนของลูกที่สามารถผ่านรกเข้ามาในกระแสเลือดของคุณแม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการที่เราใช้ในการเจาะเลือดคุณแม่เพื่อตรวจหาดาวน์ซินโดรมในลูกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเลือดลูกบางส่วนจะลอยเข้ามาในเลือดแม่เพราะฉะนั้นนะคะ พอลูกเนี่ยเป็น RH บวก ซึ่งเป็นหมู่เลือดที่ไม่เข้ากับแม่ ปัญหาก็คือว่าแม่เนี่ยจะสร้างแอนติบอดี ก็คือแอนติบอดีเนี่ยมันคือเหมือนกับเป็นภูมิคุ้มกันนะคะ เพื่อที่จะไปทำลายหมู่เลือดของลูกนะคะ ตัวนี้มันเป็นกลไกป้องกันร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายเราจะสร้างแอนติบอดีขึ้นมา เพื่อที่จะไปทำลายมัน แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าแม่กับลูกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แอนติบอดีเนี่ยถ้าเกิดว่าไปทำลายลูก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กก็จะต้องมีปัญหาถูกไหมคะ ก็คือปัญหาที่ตามมาก็คือลูกอาจจะมีภาวะบวมน้ำ ซึ่งทำให้เขามีโอกาสเสียชีวิตในครรภ์ได้ เพราะว่าเม็ดเลือดของเขาถูกทำลายไปหมดนะคะ เขาก็จะมีภาวะเลือดจางแบบรุนแรง แล้วก็มีภาวะบวมน้ำ ซึ่งเกิดจากภาวะซีดแบบรุนแรงนะคะ อันเนี้ยแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เกิดในครรภ์แรก ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นการตั้งครรภ์ครั้งแรกแล้วเราไม่ได้ดูแลอะไรเลยอะคือปล่อยให้เกิดภาวะเนี้ยจนกระทั่งเราคลอดลูกออกไปนะคะ ภาวะแอนติบอดีตัวเนี้ยมันจะมีความสำคัญตอนที่เรามีลูกคนที่สอง คือลูกคนแรกส่วนใหญ่จะรอดได้ เพราะว่าภูมิคุ้มกันตัวเนี้ยมันเพิ่งเจอครั้งแรกค่ะ จะปริมาณจะไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเด็กจะสามารถคลอดออกมาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกคนที่2ในแม่ที่เป็น RH ลบนะคะ ลูกคนที่2แน่นอนว่า RH เขาก็ต้องเป็นบวกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันตัวนี้มันถูกกระตุ้นตั้งแต่การตั้งครรภ์ครั้งแรกอยู่แล้ว ทำให้ภูมิคุ้มกันตัวนี้มันจะเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วนะคะ โดยมากนะคะปัญหาจะเกิดในท้อง2ก็คือจะทำให้การตั้งครรภ์ในครั้งถัดๆไปเนี่ยเด็กมักจะมีปัญหานะคะ แทบจะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้สูงก็แล้วกันเนาะ คืออาจจะทำให้เกิดการแท้งแบบต่อเนื่อง คือไม่สามารถตั้งครรภ์มีชีวิตได้ หรือเกิดว่าสามารถที่จะตั้งครรภ์มีชีวิต ลูกก็อาจจะเกิดมีภาวะบวมน้ำ แล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดจนกระทั่งคลอดในระยะครบกำหนดได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ในคุณแม่ที่เป็น RH ลบเนี่ย RH ลบนะคะ จำเป็นจะต้องได้รับการฉีดยานะคะ ฉีดยายับยั้งการสร้างแอนติบอดีเนี่ยแหละค่ะ ในช่วงระหว่างที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ครั้งแรกส่วนใหญ่จะฉีดในช่วงของไตรมาสช่วง 28 สัปดาห์ขึ้นไปอ่ะ เราจะฉีดครั้งแรก แล้วก็ฉีดครั้งที่2 ก็คือภายใน 72 ชั่วโมงหลังคลอด เพื่อป้องกันการสร้างแอนติบอดีในแม่นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้สามารถตั้งครรภ์ในท้องถัดๆไปได้ แล้วเด็กไม่เป็นอันตรายนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าเป็นผลอะไรกับแม่ไหม ไม่มีนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีผลกับชีวิตของแม่ แต่ว่ามีผลในเรื่องของ ผลต่อเด็ก ก็คือผลต่อการตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ แต่ว่านะคะ ก็ยังมีหลายมีบางคู่ที่โชคดี ก็คือพ่อเป็น RH ลบด้วย แม่เป็น RH ลบด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ในกรณีนั้นนะลูกเกิดมาก็จะมี RH ที่เป็น negative ก็คือเป็นลบ เพราะฉะนั้นเลือดแม่กับเลือดลูกก็จะสามารถที่จะเข้ากันได้แบบไม่มีปัญหานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ มาถึง ต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของ ค่า MCV กับ OF นะคะ MCV กับ OF คืออะไร MCV ก็คือถ้าให้พูดเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือจะเป็นเรื่องของขนาดนะคะ ขนาดของเม็ดเลือดแดงนะคะ ขนาดของเม็ดเลือดแดง ซึ่งตัวเนี้ย จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อจะต้องตรวจเลือดแบบสมบูรณ์ ก็คือดูการตรวจเลือดแบบสมบูรณ์เนี่ย เขาจะดูได้ทั้งเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็รวมทั้งเกล็ดเลือด จากการเจาะเลือดครั้งเดียวคือดูได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะบอกค่า MCV มาด้วยนะคะ เป็นค่าขนาดของเม็ดเลือดแดงนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีการตรวจอีกแบบนึงเรียกว่า OF ก็คือเป็นการตรวจดู เรียกว่า ความแข็งแรงของเม็ดเลือดว่ามันแตกง่ายหรือแตกยากนะคะ ซึ่ง2ตัวเนี้ยเขาจะใช้ตรวจ เพื่อดูความเรียกว่าอาจจะเหมือนกับเรียกว่าเป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นก็แล้วกันนะคะ เพื่อดูเรื่องของอัลฟาทาลัสซีเมียนะคะอัลฟาทาลัสซีเมีย ทาลัสซีเมียเนาะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการตรวจคัดกรองเรื่องของอัลฟาทาลัสซีเมียเบื้องต้นนะคะ ก็คือในกรณีที่ตัวค่า MCV เนี่ย MCV คือขนาดของเม็ดเลือดแดงเนี่ย ในคนปกติจะต้องมากกว่า 80 เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตรวจออกมาแล้วค่า MCV น้อยกว่า 80 คือได้ 78 65 หรืออะไรแบบนี้ คือน้อยกว่า 80 ก็แปลว่าเรานะคะ อาจจะมีเรื่องของทาลัสซีเมียตัวเนี้ยแฝงอยู่ก็ได้นะคะ จำเป็นจะต้องได้รับการตรวจแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าค่า MCV เนี่ยบางครั้งเนี่ยในคนที่มีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก MCV ก็จะเล็กเหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่า MCV เนี่ยเป็นการดูคร่าวๆว่าอาจจะมีทาลัสซีเมียแฝง แต่ว่าถ้าค่าผิดปกติเราก็จะต้องตรวจละเอียดเพิ่มเติมนั่นเอง ค่า OF ก็เช่นเดียวกันค่ะ ค่า OF ก็เป็นค่าคัดกรอง ก็คือถ้าคนปกติก็จะมีภาวะ OF neg ก็คือเม็ดเลือดเนี่ย แข็งแรงดีไม่แตกง่าย แต่ถ้าเกิด OF positive ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เช่นเดียวกันว่าจะต้องไปตรวจในเรื่องของอัลฟาทาลัสซีเมียแบบละเอียดอีกทีว่าเรามีทาลัสซีเมียตัวเนี้ยแฝงอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรื่องทาลัสซีเมียเราจะพูดกันในสไลด์ถัดไป ทีนี้นะคะก็จะมีการตรวจคัดกรองทาลัสซีเมียอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือค่า DCIP DCIP เนี่ยก็เป็นการตรวจคัดกรองในเรื่องของทาลัสซีเมียเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นทาลัสซีเมียกลุ่มเบต้านะคะ ก็คือเป็นเบต้าทาลัสซีเมีย ตัวนี้จะเป็นการตรวจที่จำเป็นจะต้องได้รับการ ตรวจแบบหมายถึงตั้งใจเจาะเลือดเพื่อตรวจนะคะ ไม่สามารถที่จะดูได้จากการตรวจเลือดแบบสมบูรณ์โดยทั่วๆไปคือดูไม่ได้ ตัวนี้เป็นการตรวจคัดกรอง เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นค่า negative เนี่ยก็แปลว่าเราไม่น่าจะมีความเสี่ยงของเบต้าทาลัสซีเมียแฝง แต่ถ้าหากว่าตัว DCIP ของเรา positive เราจำเป็นจะต้องตรวจละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูเรื่องของเบต้าทาลัสซีเมียว่าเรามีในส่วนของตัวเนี้ยแฝงอยู่หรือเปล่า ซึ่งเบต้าทาลัสซีเมียเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มทาลัสซีเมียที่จะมีเบต้ากับ E นะคะ 2 ตัว อันเนี้ยจะอยู่ในสายของทาลัสซีเมียกลุ่มเบต้านั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องของ hemoglobin typing ก็คือเป็นเรื่องของ การตรวจทาลัสซีเมียนะคะแบบละเอียดนะคะ ซึ่งแบบละเอียดเนี่ยก็คือจะได้ดูได้เลยว่าเราเป็นพาหะหรือเราเป็นโรคแบบไหนนะคะ ซึ่งหลักๆเลยก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นเบต้านะคะ ซึ่งกลุ่มเบต้าเนี่ยจะมีเบต้ากับ E นะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นอัลฟานะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่ง 2 กลุ่มนี้ไม่รวมกัน หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่เป็นเบต้า คุณพ่อเป็นอัลฟา แน่นอนเด็กมีโอกาสเป็นแค่พาหะนะคะ เท่านั้นไม่ได้มี ไม่ได้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ก็ ในส่วนของรายละเอียดแบบลึกๆเลยของตัวทาลัสซีเมียแบบเบต้าและอัลฟาเนี่ยหมอเคยได้ให้ความรู้ไว้แล้วนะคะ ซึ่งมีเป็นคลิปอยู่ใน YouTube ของหมอเองนี่แหละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหมอจะเอาลิงก์นะคะ ที่เกี่ยวกับการอธิบายในส่วนของเบต้าทาลัสซีเมียแล้วก็อัลฟาทาลัสซีเมียมาแปะไว้ให้ในกลุ่มด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ ไปตามดูไปฟังกันดูอีกทีก็แล้วกันนะคะ ก็มาถึงนะคะ ถัดไปก็คือตัว anti HIV นะคะ anti HIV ก็คือเชื้อเอดส์นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นผล negative ก็คือไม่มีเชื้อผล positive ก็คือมีเชื้อ ซึ่งก็จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาก็คือทานพวกยาต้านไวรัสอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครมีผิดปกติตรงนี้คุณหมอน่าจะให้คำแนะนำได้อยู่แล้วนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของตัว VDRL นะคะ VDRL คือซิฟิลิสค่ะ ซิฟิลิสเนี่ย เป็นโรคติดต่อ ทางเพศสัมพันธ์นะคะ ซึ่งการตรวจ VDRL ในช่วงท้องก็จำเป็น เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีการติดเชื้อตัวเนี้ยในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ สามารถที่จะทำให้เด็กมีการติดเชื้อแบบ รุนแรงได้เลย ถึงขั้นทำให้พิการก็ได้ หรืออาจจะติดเชื้อในระดับขึ้นสมองเด็กก็ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นกับว่าการรับเชื้อของคุณแม่เนี่ยจะอยู่ในช่วงไหนของการตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ ผลออกมาก็จะเป็นถ้าเป็น non reactive ก็คือไม่มีการติดเชื้อ ถ้าหากว่าผลออกมาว่าเป็น reactive ปุ๊บนะคะ จะต้องได้รับการตรวจยืนยันว่ามีการติดเชื้อจริงก็คือการตรวจ 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือ TPHA แล้วก็ตัว FTA ABS IgM นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะค่อนข้าง specific กว่า หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราตรวจถ้าในชีวิตของเรานะคะ 1 ครั้งนะคะ เคยติดเชื้อซิฟิลิสตรวจตัว TPHA เนี่ยมันจะ positive อยู่แล้ว มัน positive ตลอดชีวิต แต่ว่าการตรวจตัวนี้มันเป็นการตรวจหาการติดเชื้อปัจจุบัน หมายความว่าต่อให้ถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี้ยเราไม่ได้ติดเชื้อตัวเนี้ยมันจะออกมาว่าเป็น negative ซึ่งก็จะสบายใจได้เลยว่าโอเค การที่เราตรวจเนี่ยเป็นการติดเชื้อในอดีต ไม่ได้มีผลกับการตั้งครรภ์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องของตัวตับอักเสบ B นะคะ ตับอักเสบ B เนี่ยการตรวจเบื้องต้นส่วนใหญ่เขาจะตรวจตัวนี้ค่ะ ก็คือตรวจหาว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเชื้อผลก็จะออกมาว่าเป็น positive เนาะ ความสำคัญก็คือว่าตับอักเสบ B เนี่ยในกรณีที่เรามีเชื้อเขาจะเรียกว่าเป็นพาหะนะคะ พาหะของไวรัสตับอักเสบ B สามารถตั้งครรภ์ได้ตามปกติและสามารถให้นมบุตรได้ แต่ว่าเด็กนะคะทันทีแรกเกิดนะคะ เด็กแรกเกิดจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งจะเป็นวัคซีนพิเศษนะคะสำหรับเฉพาะคุณแม่นะคะ ที่ มีภาวะเป็นพาหะของไวรัสตับอักเสบ B นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณแม่เป็นพาหะเนี่ยปัจจุบันนะคะเราแนะนำให้ตรวจตัว HBe antigen ซึ่งดูว่าไวรัสของเรามัน active มากหรือน้อยด้วยในช่วงของไตรมาส 2 เพื่อที่จะดูว่าถ้าหากว่าตัวนี้นะคะ positive ขึ้นมาเนี่ยคุณแม่จะต้องได้รับควรนะคะเขาใช้คำว่าควรแล้วกัน ควรที่จะได้รับยาต้านไวรัสในช่วงใกล้ๆคลอด เพื่อลดปริมาณเชื้อไวรัสที่จะแพร่จากแม่ไปสู่ลูกนั่นเองนะคะ อันเนี้ยคือแนะนำเป็นเรียกว่าเป็นคำแนะนำในช่วงหลังนะคะ ส่วนตัวนี้คือ anti HBs เนี่ยเป็นการตรวจหาภูมิคุ้มกันต่อไวรัสตับอักเสบ B หมายความว่าถ้าเรามีภูมิเนี่ยแปลว่าดี ถ้าไม่มีภูมิก็คือไม่มีภูมิเท่านั้นเองนะคะ ก็คือไม่สามารถก็คือป้องกันการติดเชื้อไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการตรวจเพื่อรู้ ถ้าในกรณีที่เรานะคะยังไม่ได้ติดเชื้อนะคะ ก็คือเป็นไม่มีเชื้อและยังไม่มีภูมิ สามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ B ได้ แต่ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยแนะนำให้ฉีดในช่วงก่อนท้องหรือหลังคลอดนะคะ ในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ก็คือ ไม่ได้แนะนำว่าจะให้ฉีดในช่วงท้อง เพราะว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ เพราะว่ากว่าวัคซีนเนี่ยจะฉีดครบคอร์สเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราฉีดครบ 3 เข็มแล้วเนี่ย หลังจากนั้นอีก 1 เดือนถึงจะเริ่มมีภูมิคุ้มกันเนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าฉีดก็คือฉีดก่อนท้องนะคะ จะมีประโยชน์สูงสุดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท้องไปแล้วก็รอหลังคลอดค่อยฉีดนะคะ ตัวรูเบล่าเนี่ยเป็นหัดเยอรมันนะคะ การตรวจหัดเยอรมันไม่ได้ตรวจทุกที่นะคะ จะมีเฉพาะ การฝากครรภ์ในบางโรงพยาบาลเท่านั้นที่ตรวจนะคะ การตรวจหัดเยอรมันน่ะเราจะตรวจหาภูมิคุ้มกัน ก็คือตัว IgG เนี่ยคือภูมิคุ้มกัน เป็นการตรวจดูว่าเรามีภูมิหรือยัง ถ้าหากว่าเรามีภูมิแล้วคือเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่มีภูมิค่ะ เราจะต้องระวังในเรื่องของการติดเชื้อหัดเยอรมันในช่วงตั้งครรภ์ เพราะว่าการติดเชื้อหัดเยอรมันในช่วงท้องสามารถที่จะทำให้เด็กนะคะมีความพิการได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ ซึ่งถ้าหากว่ามีการติดเชื้อนี้จริงในช่วงท้อง ความพิการก็จะเกิดขึ้นในหลายๆระบบนะคะ ซึ่งก็ ต้องใช้การตรวจติดตามอีกที แต่สำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะ หัดเยอรมันนะคะ ไม่สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้ในช่วงท้อง เพราะว่าเชื้อที่เอามาทำวัคซีนเป็นเชื้อที่มีชีวิตนะคะ ถ้าจะฉีดจะต้องฉีดก่อนท้องนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านไหนยังไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะ หรือไม่แน่ใจว่าเรามีภูมิหรือเปล่า วิธีการป้องกันง่ายๆก็คือพยายามหลีกเลี่ยงค่ะ อย่าไปเล่นกับเด็กนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 5 ขวบที่มีไข้นะคะ อย่าเข้าใกล้ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสที่ยังจะเป็นไข้ออกผื่นหรือเป็นหัดได้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ได้รับเชื้อก็อาจจะเป็นอันตรายต่อน้องได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็หวังว่าสไลด์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ถามเข้ามาได้นะคะ ที่คลิปคำถามนะคะ ประจำเดือนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับตัว เดี๋ยวนะ